สวัสดีครับหมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูลนะครับแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมครับ สำหรับคนที่จะชนะภูมิแพ้ก็ต้องรู้จักเรื่องของยาแก้แพ้นะครับยาแก้แพ้ใหญ่ๆเลยแบ่งเป็น2ประเภทนะครับประเภทที่1คือรับประทานแล้วง่วงครับกับประเภทที่2คือรับประทานแล้วไม่ง่วงครับ ครับผมสำหรับหลักการของยาแก้แพ้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปกดเรื่องของสารที่มันหลั่งออกมาหรือฮิสตามีนเนี่ยครับที่กระตุ้นให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ต่างๆนะครับโดยรวมแล้วก็ไปลดอาการแพ้จากการที่ไปกดสารตัวนี้นั่นเองครับ สำหรับยาแก้แพ้2ประเภทที่บอกไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบง่วงกับแบบไม่ง่วงเนี่ยนะครับวิธีทานก็จะต่างกันเพราะแบบง่วงเนี่ยยามันจะซึมเข้าที่กระแสเลือดที่ไปสมองนะครับก็จะกดเรื่องของประสาททำให้ง่วงซึมเล็กน้อยนะครับแต่ยามันออกฤทธิ์เร็วแล้วก็หมดฤทธิ์เร็วนะครับดังนั้นอาจจะต้องกินวันละหลายๆครั้งนะครับ ผลข้างเคียงของเจ้ายาตัวนี้ก็อาจจะมีเรื่องปากแห้งตาคอแห้งนะครับหรือว่าปัสสาวะข้างตัวบวมได้นะครับหรือว่าท้องผูกได้เหมือนกันนะครับแต่อีกชนิดหนึ่งนะครับคือยาแก้แพ้แบบชนิดที่ไม่ง่วงตัวนี้เขาจะไปเจาะจงกับ receptor หรือตัวรับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดภูมิแพ้โดยตรงเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่ง่วงสามารถรับประทานวันละครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ผลข้างเคียงที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับก็จะเกิดแต่เกิดได้น้อยกว่านะครับผม ข้อระวังเมื่อต้องกินยาแก้แพ้นะครับยาแก้แพ้ทั้ง2ชนิดนี้ไม่ควรกินร่วมกันครับให้เลือกชนิดใดชนิดหนึ่งไม่ควรรับประทานยาแก้แพ้ร่วมกับแอลกอฮอล์เพราะมันจะยิ่งกดประสาทเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ถ้าอาการไม่ดีขึ้นหรือเป็นเรื้อรังนานๆยังไงก็ปรึกษาแพทย์ดีกว่าครับ มีคนเคยถามมาว่าการกดจุดฝังเข็มช่วยรักษาภูมิแพ้ได้หรือไม่นะครับผมเห็นคลินิกแพทย์แผนจีนเขาก็มีหลักการแบบนี้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าการกดจุดหรือฝังเข็มเนี่ยนะครับมันเป็นการไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะครับแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตให้มาตรงจุดเกิดเหตุให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีเม็ดเลือดขาวมากขึ้นมันก็อาจจะไปช่วยลดการหลั่งของเจ้าฮิสตามีนหรือสารเกิดภูมิแพ้เพราะฉะนั้นการกดจุดหรือฝังเข็มเฉพาะบริเวณที่ทำให้เกิดภูมิแพ้อย่างเช่นบริเวณโพรงจมูกใบหน้าก็อาจจะมีส่วนช่วยในการรักษาภูมิแพ้ได้แต่หลังจากฝังเข็มหรือกดจุดนะครับใน4ชั่วโมงครับห้ามรับประทานน้ำเย็นนะครับเพราะเขาบอกว่าความเย็นจะทำให้หลอดเลือดไหลเวียนไปน้อยนะครับหรือว่าเม็ดเลือดขาวไปตรงจุดเกิดเหตุได้น้อยลงเพราะฉะนั้นหลัง4ชั่วโมงอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งรับประทานน้ำเย็นและที่สำคัญนะครับการฝังเข็มหรือกดจุดอาจจะได้ยาสมุนไพรหรือยาแผนจีนเข้าไปรับประทานร่วมด้วยคนที่รับประทานยาแผนจีนครับห้ามรับประทานร่วมกับไชเท้าเพราะว่าไชเท้าจะเป็นตัวล้างพิษยาจีนนั่นเองนะครับ